สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกแล้วนะครับ เพื่อนๆ เพิ่งตื่นนอนครับ ตอนนี้ก็เวลาน่าจะอยู่ที่ตี 5 กว่าๆ แต่เช้าละ ตี 5 เกือบ 6 โมงครับ ที่นี่เช้าเร็วนะครับผม ดูท้องฟ้าซะก่อนครับ วันนี้บรรยากาศนี่ฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่นอน เมฆลอยต่ำๆ ก้อนสีดำๆ นะครับผม นี่ ลอยต่ำๆ ก้อนสีดำๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้าครับ เช้านี้ผมก็นอนเฝ้าของเหมือนเดิมครับ รอบทิศรอบทางเลยฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ ที่ผมใช้อาศัยหลับนอนอยู่ทุกวันนี้นะครับผม ก็จะนอนให้ดี หน้าฝนก็ลำบากนิดนึงครับ ลำบากนิดนึงนะฮะ ฝนสาดนะครับ โอเคครับผม วันนี้ เดี๋ยวเราเดินดูสวนก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมาเดินดูตัวบ้านด้วยกันครับผม อัปเดตตัวบ้านสักหน่อยนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ เบื้องต้นขอดูสวนสักหน่อย ฝนตกบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้ดู ไม่ได้ค่าเข้านะครับ ตัดกิ่งพุทราซะหน่อยนะครับผม ตัดกิ่งพุทราซะหน่อยนะฮะ กิ่งใหม่ไว้กิ่งฮะ ตัดทิ้ง โอ้โห กรรไกรเริ่มไม่คมละ นี่ก็เด็ด เอายาวๆ ครับ ส่วนกิ่งที่พวกขึ้นมาเล็กๆ น้อยๆ ตามดตาหนูตาแมวเงี้ยฮะ เด็ดทิ้งนะฮะ พวกนี้ไม่เอา ประโยชน์น้อยฮะ เสียสารอาหารของพืช เด็ดออกให้หมดพวกนี้ เราจะเอากิ่งยาวๆ นี่ไว้นะครับ ช่วงนี้กิ่งออกดีนะเนี่ย โอเคครับทุกคน ผมว่าผมจะตัดกิ่งยาวๆ นี่ดีไหม กิ่งยาวๆ นี่เดี๋ยวเขายาวไปเรื่อยเลย กิ่งสูงๆ นี่ ถ้าตัดแล้วก็จะออกพุ่มดีจังเลยแหละครับ เป็นพุ่มดีจัง เดี๋ยวค่อยตัดนะ เดี๋ยวค่อยตัดดีกว่า เดินดูก่อน เดินดูสวนนะครับ กิ่งพุทราก็เยอะเหลือเกินนะครับ ฝนก็ตกไปครับเมื่อวาน ตกทุกวันครับเดี๋ยวนี้ แต่ก่อน 3 วัน 2 วัน ตกวันเว้นวัน เดี๋ยวนี้ตกทุกวันนะครับ ส่วนกระเจี๊ยบผมก็เก็บไปกินเรื่อยฮะ กระเจี๊ยบลูกสวยๆฮะ นี่รอวันออกดอกออกผล ออกลูกก็เยอะแล้วนะครับ นี่ ออกดอก เก็บกินเรื่อยครับ ต้มไปต้มกิน ส่วนต้นนี้จะเยอะหน่อย ต้นใหญ่นะครับ นี่ กระเจี๊ยบนะครับ ต้มกินอร่อยนะครับ ในสวน มีทั้งกระเจี๊ยบ พุทรานะฮะ คละเคล้ากันไปในสวนนะครับผม วันนี้บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศดีๆ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ ต้นแคผมก็ โอ้โห ชุ่มชื่นดีจัง ส่วนนี้เป็นแค แคแดงหรือเปล่า แคแดง สองต้น แคแดงกับแคขาว ส่วนต้นมะนาวก็โอเคนะฮะ มะนาวก็โอเค ใบหยิกดีจังเลย นี่กล้วยนะครับ เดินดูสวนไปด้วยกันครับทุกคนวันนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเดินดูตัวบ้านนะครับ กิ่งพุทราก็ออกกิ่งดีจังนะนี่ ต้องตัดทิ้ง กิ่งพุทราแบบนี้ผมก็ต้องตัดออกนี่ เริ่มเยอะแล้ว อันนี้ตัดทิ้งก่อน นี่เด็ดใบทิ้งทีนี้ แต่ก็จะเลือกไว้สักกิ่งหนึ่งฮะ
ตอนนี้เกษตรกรกำลังดูสวนอยู่นะครับ
ครับ
ทางไงสวยไหมครับ ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ครับ
ดูนายฮ้อยครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับ
เพิ่งมาครับ ไหน ดูนี่โชว์กล้ามอ่ะ
<laughs> เป็นไงฮะ
มีแต่กล้ามหน้าท้อง
<laughs> โอเค เด็ดทิ้ง อย่างนี้เด็ดทิ้ง ไม่ให้กิ่งเขาขึ้นฮะ เด็ดทิ้ง โอเค วันนี้ก็อยู่ที่สวนครับ อยู่ที่สวน โอ้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นแคผม ส่วนตะไคร้ก็งามดีจังฮะ ตะไคร้ก็กอใหญ่ๆนะฮะ ยังไม่ได้เก็บเลย ตัดหม่อนซะหน่อยดิ ตัดหม่อนซะหน่อยครับ ตัดตรงนี้ดีกว่า ตัดไป แต่งกิ่งแม่เขาขึ้นสูง ลูกหม่อนก็ออกแล้วฮะ ลูกหม่อนก็ออกแล้วนี่ แปลกฮะ อันนี้ใบเล็ก ใบเล็ก ส่วนนี้ใบใหญ่ หรือว่าเป็นคนละพันธุ์กันหรือเปล่า ต้นหม่อน ต้นนี้ใบใหญ่นะ แล้วก็ใบเล็ก ส่วนมะกรูดก็เหี่ยวๆ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เดี๋ยวว่าจะใส่ปุ๋ยซะหน่อยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ น้ำก็ไม่ขังเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ แต่ก่อนนะน้ำขัง นี่ตะไคร้ปลูกก็ขึ้นดีงาม สวยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวคงจะต้องตัดแต่งกิ่งใหม่ซะหน่อยละ ต้นพุทราผม กิ่งเยอะๆ น่าจะเอาออกนะฮะ ตัดแต่งกิ่งไปครับผม อันนี้ก็น่าตัดออก ตัดแล้วกันเด็ด ให้เขายาวขึ้นเรื่อยๆฮะ พอเราจะทำค้างให้เขาแล้วก็จะเก็บลูกนะฮะ ส่วนกิ่งไหนไม่ไอ้นี่ก็เดี๋ยวสักพักเราก็ต้องเอาออกฮะ เอาทิ้งนะครับผม เอาแต่กิ่งยาวกิ่งใหญ่ไว้นะครับผม อยู่นี่ก็อยู่ในสวนพุทรานะครับผม สวนพุทราของผมนะครับ ต้นพริกก็งามดีจัง ข่าก็งามดี ช่วงนี้หน้าฝนก็โอเคนะครับผม ปลูกไอ้นั่นไว้ก็ไม่ขึ้นเลยฮะ ปลูกอะไรนะ ใบแมงลัก ไม่ขึ้นเลย หายหมด ตายหมด ไม่ตายหรอก ไม่รู้หายไปไหน ส่วนพริกก็โอเคนะครับ พริกในสวนก็โอเคนะครับ นี่ เก็บไปกินเรื่อยนี่ ส่วนข่าก็ออกมั่งไม่ออกมั่งครับ นี่ ต้นนี้ก็นำเสนออีกอย่างหนึ่งฮะ มันเทศญี่ปุ่นนะครับ ในสวนเรา มันเทศญี่ปุ่นก็มีนะครับ พริกก็มี ข่าก็มี ตะไคร้ก็มี พร้อมที่จะต้มยำได้เลยฮะ ต้มยำทำแกงได้เลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในสวนนะฮะ เดี๋ยวจะหาโอกาสใส่ปุ๋ยให้เขาซะหน่อยนะฮะ มะเขือก็เก็บไปเรื่อยฮะ มะเขือในสวน ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะธรรมดาลูกเล็กๆ นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะลูกใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่มะเขือเปราะ มะเขือพันธุ์ใหญ่นะฮะ พริกก็ปลูกแซมกันไปกับมะเขือนี่แหละครับ ส่วนข้างๆ นู่น โอ้โห น่าจะเจอปุ๋ยไป งามดีจังเลย แตงไทย มะเขือ พริกนะฮะ ได้น้ำได้เนื้อ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ โอ้ พริกก็งามดีจังเลย รอดแล้วทุกต้นน่าจะรอดพริก แหม อากาศดีครับวันนี้ ตรงนี้ท้ายๆ สวนก็มีพริกนะครับ มีพริกนะครับ นี่ต้นละมุดกระสวยมาเลย์ผม หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะหาโอกาสจัดการหญ้าเขาซะหน่อยนะครับ ส่วนขนุนเพชรราชาก็โอเค แตกยอดแล้ว เดี๋ยวต้องจัดการพวกกิ่งนี้ซะหน่อย เอ้ย ไม่ใช่กิ่ง อะไรนะ ไอ้เทพพันตอเนี่ย เทพพันไอ้เนี่ย เทพพันเนี่ย จัดการซะหน่อย เดี๋ยวให้สักพักนึง ปลูกให้ประมาณเดือนกว่าๆ ก่อน เดี๋ยวจะจัดการซะหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมขุดหลุมไว้ ตอนนี้ฝนตกบ่อย จัดการหลุมเรียบร้อยแล้วครับ หลุมตื้นเลย ส่วนนี้ก็ละมุดกระสวยมาลีนะครับผม ละมุดกระสวยมาลี ก็ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับผม แตกยอดแตกใบเรื่อยฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นพุทราที่กำลังโตครับ แต่ก่อนนี้ต้นน้อยหนึ่ง ต้นน้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็โตแล้ว เริ่มโตแล้วฮะ พุทราผมเริ่มโตแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกัน เด็ดลูกทิ้งซะหน่อยดิ อาวุธประจำกายครับ กรรไกรแต่งกิ่ง ส่วนนายฮ้อยก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาก็จัดการเลยครับ อยู่ในสวนนะครับ กระเจี๊ยบต้นนี้ก็ไม่ค่อยโตเลย กระเจี๊ยบต้นนี้ก็ไม่ค่อยโตเลย มะเขือลูกใหญ่ก็เน่าแล้วก็มี เน่าก็เด็ดทิ้ง ตัดเลย โอ้ มด มดกัด มดมากับมะเขือ มะเขือมีอยู่ลูกหนึ่ง เริ่มออกลูกแล้ว เริ่มออกลูกออกดอกแล้วนะครับ ตัดนี่เลยดีกว่า อย่าเยอะ เดี๋ยวก็ทิ้งฮะ แต่งกิ่งไปเรื่อยฮะ พุทรา แต่พุทราต้นนี้ไม่รู้เป็นไรนี่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่ค่อยสมบูรณ์ ประมาณสี่ห้าต้นจะเป็นลักษณะนี้ ตอนนี้มะเขือก็กำลังออกลูกนะฮะ อันนี้ก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ โอ้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชะอม ชะอมก็กำลังแตกเลย ชะอมกำลังแตกเลย สามต้น สี่ต้น มีอยู่สี่ต้นนะ เหลือสี่ต้น ส่วนพุทราก็งามงาม เข้าสู่หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อยู่ในสวน ตัดแต่งสวนพุทราครับ ตัดแต่งไปเรื่อยๆ นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นหนึ่งพันธุ์ที่อยู่ในสวนเรา นอกนั้นก็จะเป็นละมุด เอ้ย ไม่ใช่ละมุด ว่างั้น นอกนั้นก็จะเป็นพุทรานมสด ส่วนนี้เป็นพุทราแดงอินเดียหนึ่งต้นในสวนเรานะครับผม มีอยู่หนึ่งต้นนะครับผม นี่ทำค้างให้เขาแล้วครับ ทำค้างให้เขาแล้ว กิ่งก็แตกนี่ฮะ ดัดเขาขึ้นไปก็แตกแล้ว แตกหักแล้วฮะ ไม่เป็นไร ติดค้างไว้นะครับผม เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ย ใกล้ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วครับ ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า เพราะช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกชุกดีจังเลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตัวบ้าน เดินเข้าไปดูชมรอบๆ บ้านดีกว่า ว่าช่างเขาทำกันถึงไหนแล้วนะครับผม แต่เบื้องต้นก็อยู่ในสวนอยู่ตอนนี้ โอเคครับ ไป โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ว่าจะเข้าไปชมตัวบ้าน ภายในตัวบ้านแล้วก็บริเวณรอบๆ บ้านหน่อย เจอกระเจี๊ยบสวยดี ก็เลยเก็บซะหน่อยฮะ นี่ ต้นกระเจี๊ยบก็ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะครับผม ตัดแต่งกิ่งไปเลยสองต้นนะครับผม <coughs> โอเคครับ ไป ตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วฮะ ผมว่าเดี๋ยวคงจะตกอีกไม่นานหรอก เข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็หน้าฝน ฝนก็จะกระหน่ำทันทีนะครับผม โอเค เข้าไปเดินดูตัวบ้านกันดีกว่า หญ้าก็เริ่มเยอะแยะอีกแล้ว เมื่อกี้เดินไปเดินมา วัวก็เข้ามาดีจังอะในสวนเรา นี่ รอยตีนงัวนะครับนี่ นี่รอยตีนวัวเข้ามาอีกแล้ว เอ้ย จริงๆ เลย สวนนั้นก็วัว สวนนี้ก็วัว โอเคครับ ไป เราไปดู นี่ที่นอนผมครับ เพิงพัก ที่อยู่อาศัยชั่วคราว แต่อยู่ได้อีกหลายเดือนนะ ดูท่าแล้ว ก็ทำที่กันสาดด้วยครับ นี่ ไม่งั้นฝนเล่นงานซะเปียกหมดเลย นอนไม่ได้เลย โอเค เดินดูบริเวณในบ้านกันดีกว่านะครับ ว่าช่างเขาทำถึงไหนแล้ว แต่เบื้องต้นผมเอากระเจี๊ยบกับไว้หน้ารถก่อน เจี๊ยบด้วยมะเขือด้วย ช่างเขาก็ทาสีแล้วนะครับผม เราเดินดูรอบๆ บ้านก่อนดีกว่านะครับผม ช่างเขาก็ทาสี อุปกรณ์ช่างก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ทาสีแล้วนี่ฮะ รอบๆ บ้านครับผม ทาสีแล้วนะครับ ไฟดวงนี้ก็ไม่ติดนะนี่ เดี๋ยวช่างเขาจะมาเปลี่ยนให้อยู่ครับ สองหลอดครับไม่ติด ข้างในอีกหลอดหนึ่ง ข้างนอกอีกหลอดหนึ่งนะครับ ช่างเขาก็ทาสีรอบๆ ห้องครัว แต่ก็ยังไม่โอเคนะสำหรับผม ยังมีรอยจุดๆ เก็บรายละเอียดได้ไม่หมดนะฮะ นี่ สีรอบบ้านก็ทาแล้วนะครับผม สีรอบบ้านนะฮะ หน้าบ้านก็เก็บรายละเอียดนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม ยังไม่ได้นอนง่าย เดี๋ยวไปดูต้นนี้กันเนี่ย นำเสนออีกแล้วฮะ ต้นมะยม ต้นมะยมผมสวยดีจังเลย นี่เจอฝนเข้าไป มะยมแตกยอดแล้ว เดี๋ยวก็โตฮะนี่ มะยมโตเร็วครับ มะยมโตเร็ว ต้นนี้ครับผมว่าก็น่าจะติดแหละ นี่อีกปัญหาหนึ่งนี่ เนี่ย น้ำเซาะดินที่บ้าน ลงไปนู่นเลย ลงไปด้านล่างเต็มไปหมดเลยดิน ใครเป็นไรครับ โน่นก็อีกต้นหนึ่งฮะ เอามาปลูกใหม่ น้ำก็เซาะเหมือนกัน ช่วงนี้หน้าฝน ฝนก็เยอะนะ เอ้ย ฝนก็ดีนะครับ เนี่ย น้ำเซาะ นี่ก็คือบริเวณตัวบ้านโดยรวม โรงรถหน้าบ้านนะฮะ นะ โอเค ไป เราเข้าไปดู ยังมีพื้นที่ว่างอีกนะนี่ นี่รถเหยียบ แตกหมดแล้วนะ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ น้ำเซาะหมด มา เข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องครัวของช่าง พวกช่าง อ่ะ นี่ปูกระเบื้องแล้วครับ กระเบื้องเขาก็ปูแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดด้านขอบๆ เราเริ่มทาสีก่อน แล้วเข้าไปดูในตัวบ้านดีกว่าว่าช่าง กุญแจอยู่นี่ เปิด ไป ไปกันเลย โอเค นี่ฮะ ห้องน้ำช่างเขาก็กำลังจะทำครับ ห้องน้ำ ตอนนี้ก็น่าจะติดกระเบื้องห้องน้ำอยู่นะครับ นี่ ติดกระเบื้องห้องน้ำด้านข้าง ส่วนพื้นนะครับ ภายในตัวบ้านก็รอแค่เก็บรายละเอียดครับ รอแค่เก็บรายละเอียดตรงขอบตรงมุม นี่ฮะ ตรงขอบตรงมุมก็น่าจะโอเคนะครับผม นี่ ปั๊มน้ำก็ยังไม่ได้ติดตั้งเลยฮะ ตั้งไว้กลางบ้านอยู่เนี่ย ปั๊มน้ำ นี่ฮะ บริเวณโดยรอบของตัวบ้านนะครับผม นี่ก็คือประตูห้องครัว ประตูเข้าห้องครัว ประตูเข้าห้องครัว ส่วนไฟก็ไม่ได้เปิดนะ โอเคครับ ภายในตัวบ้านก็ช่างเขาก็ทาสีแล้วก็ปูกระเบื้อง แต่ก็ยังรอเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังไม่โอเคมากสำหรับผม นี่ก็อยู่ในตัวบ้านนะครับผม อยู่ในตัวบ้านช่างเขากำลังทาสี เก็บรายละเอียดขอบด้านในฮะ ขอบด้านใน เขาเก็บไปเรื่อยครับ ไม่รีบ ช่างเขาก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อย ทาสีไป ปูกระเบื้องไป อันนี้ห้องนอนนะครับผม ห้องนอน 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 หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็พื้นที่ที่จะทำธุรกิจนะครับ ก็ปล่อยให้โล่งไปก่อนนะฮะ โอเคครับผม เพิ่งตื่นนอนก็เลยไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันอะไรมากมายนะฮะ ก็เข้าสวนแล้วก็พาเดินดูตัวรอบๆบ้าน แล้วก็ภายในบ้านนะว่าช่างเขาทำถึงไหนแล้ว อัปเดตบ้านซะหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ <coughs> อยู่ในบ้านนี่แหละ แล้วก็ตัดกระจงตัดกระเจี๊ยบ ตัดมะเขือ ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ